ลอบสเตอร์ตัวตๆหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยววันนี้จะทําพาสต้าลอบสเตอร์นะคะง่ายๆนะคะ thank <laughs> you Fresca Mas Fresco, vero? thank you